สวัสดีครับ นี่ก็เป็นลุคแรกนะครับ ลุคก็โอเคอยู่นะครับ ดูเกาหลีเกาหลีฝนตกกว่าทุกคน สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับช่อง SupDECH นะครับ วันนี้นะครับ มาในลุคของการแต่งตัวแฟชั่นนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำเกี่ยวกับแฟชั่นแบบนานมากเพราะว่าไปหลงระเริงกับกาแฟอยู่เพราะว่าเราอินมากจริงๆ เราก็ขายทุกวันนะเนาะแต่ว่ารู้สึกว่าอยากจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับแฟชั่นแล้วก็เลยกลับมาทำคลิปแฟชั่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มา create 4 ลุคนะครับ เสื้อกั๊กเพื่อที่จะใส่ขึ้นเขาขึ้นดอยตามภาษาพ่อหนุ่มติดดอยอย่างเรานะครับ ตอนนี้แมนไม่ได้ไปเที่ยวขึ้นดอยแบบนานมากๆ รู้สึกว่าคิดถึงเหมือนกันเพราะได้มาทำคอนเทนต์ในวันนี้ ก็เดี๋ยวไปเริ่มดู ลุคแรกกันเลยนะครับอ๋อต้องบอกก่อนว่า4ลุคใช่ไหมแต่ว่า3ลุคกับแมนเคยแต่งจริง ๆ แล้วนะครับแบบตอนไปเที่ยวก่อนหน้านี้ ก็เดี๋ยวไปดูลุคแรกกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นลุคแรกนะครับแมนใส่เป็นเสื้อสีขาวตัวนี้แมนซื้อมาจากที่ตลาดนัดแบบถูกๆเลยเป็นเสื้อที่คุณภาพมันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ แล้วก็ใส่แล้วดูอ้วนมากเลยอะ <laughs> แล้วก็ใส่คู่กับกางเกงเดินป่าทรงที่มันจะมีกระเป๋าข้างๆแบบนี้ครับ อ้วนมากเลยดูก้นนี้แน่นมากเลย แล้วก็เราไม่ต้องห่วงนะครับที่ เสื้อเราแบบเห็นนมโผล่เงี้ยเพราะว่าลุควันนี้เราใส่เสื้อกั๊กอยู่แล้ว มันจะช่วยพรางหุ่นได้ในระดับหนึ่งนะ มันทำให้ช่วงตัวของเราดูแบบดูแคบมากขึ้นครับ ตัวนี้แมนซื้อมา อ๋อกางเกงอันนี้ก็คือเป็นวินเทจนะครับ ซื้อได้ตามแบบพวก ตลาดนัดหรือว่าพวกโซนขายของมือสองทั่วไป ส่วนเสื้อตัวนี้ก็เป็นวินเทจเหมือนกันซื้อมือสองมาจากในร้านใน IG ชื่อว่า ABCD Vintage นะครับแมน เคยฮอเสื้อผ้าอันนี้ไปแล้วรอบหนึ่ง ตัวนี้มันจะเป็นเหลืองอ่อนๆ แมนว่าลุคมันดูแบบเกาหลีเกาหลีหน่อยนะครับ แล้วก็เพื่อส่งเสริม ถ้าใส่แค่ประมาณนี้จริงๆแมนว่ามันก็ได้แล้วนะครับ แต่ว่าแมนว่ามันต้องสุดกว่านี้ แมนเพิ่มเป็นกระเป๋าเดินป่าที่เอาไว้คาดเอว ซึ่งแบบอันนี้แมนว่าลุคมันทำให้ลุคเราดูเท่มากขึ้น อาจจะใส่ด้านหน้าแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะพาดไปด้านหลังเพื่อปิดก้นเราก็ได้ มันจะได้ดูไม่ใหญ่มาก แล้วแต่นะครับ ก็ข้างหน้าก็ดึงๆมาหน่อย พอมีกระเป๋ามากขึ้นแมนว่าลุคมันดูแบบเต็มมากขึ้น แล้วก็ดูเท่มากขึ้น ดูเป็นพ่อหนุ่มเดินป่า แล้วแมนก็อยากให้มันดูเกาหลีมากขึ้น แล้วก็สามารถไปคาเฟ่ได้ด้วย แมนจะใส่เป็นหมวกสีน้ำเงินอันนี้นะครับ เป็น 78 7987 ค่อนข้างจะโคเรียมาก แต่ใบนี้คือถูกมากนะ แมนซื้อจากใน Shopee หรือ Instagram นั่นแหละ ชื่อ Good Win Thai พอใส่แล้วแมนว่าลุคมันก็จะดูเกาหลีมากขึ้น ป่าวะ ต่อลุคที่2แมนใส่เป็นเสื้อยืดสีขาวเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าข้างในนี้จะมีลาย น่ารักดีนะครับ ซื้อมาจากที่จตุจักรน่าจะ100เดียว คือถูกมากจริงๆ เสื้อผ้าร้านนี้ก็เนื้อผ้ามันก็โอเคนะทุกคน มันก็ถ้าถามแมนมันก็ไม่ค่อยย้วย แต่มันจะมีความแข็งๆหน่อยๆ เสื้อด้านในแมนก็เป็นของร้านเดิมนะครับ ของร้าน ABCD ร้านเนี้ยเขาจะขายเสื้อผ้าวินเทจที่เป็นเสื้อกั๊กอย่างเดียวแล้วแบบคือคนตามไว้มาก ส่วนแมนก็เลือกเฉพาะตัวที่เขามีเหลืออยู่มานะครับ คลุมอย่างนี้แล้วก็กางเกงครับเป็นกางเกงตัวเดิม ไม่ได้เปลี่ยน คือด้วยความที่ทุกคนจะเห็นว่าถ้าแมนไม่ได้ใส่อะเสื้อสีขาวแมนก็ไม่ค่อยรอดนะ มันจะเห็นพุงเห็นนมอะไรอย่างงี้ พอเราใส่ไอ้แบบเสื้อกั๊กไปแล้วรู้สึกว่ามันทำให้เราดูเพียวมากขึ้น หรืออาจจะไม่ได้เพียวมากขึ้น แต่ไม่เห็นส่วนเกินที่เรากำลังต้องการจะปกปิดอยู่แค่นั้นเองนะครับ ถ้าอยากเพิ่มแมนคงเพิ่มเป็นกระเป๋าใบเดิมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเพิ่มหมวกด้วย หมวกก็จากร้าน Good Win Thai เหมือนกันสีดำอันนี้จะเป็น 1985 แมนเลือกสีนี้มาแล้วแมนว่ามัน โคตรเท่เลย ถ้าเป็นแมนแมนว่าแมนคงไม่ใส่แล้ว เนื่องจากว่าตัวเมื่อกี้เราใส่ไปแล้ว แต่ว่ากระเป๋าอะเราอาจจะไปทริปเดียวกันเราก็ใช้กระเป๋าใบเดียวกันได้ มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ ลุคนี้นะครับแมน เคยใส่มาแล้วจริงๆนะ ไม่ใช่ว่ามา create look แล้วก็ไม่ได้กล้าใส่นะครับ ตัวนี้เคยใส่ตอนนั้นไปเที่ยวเชียงรายไปที่ สิงห์ปาร์คแล้วแมนก็ใส่ชุดนี้ครับ ถ่ายรูปกับ รถแทรกเตอร์ ซึ่งแบบว่าเท่มาก แล้วคือคนก็มองอยู่นะ มองแบบ หนึ่งมึงแต่งตัวอะไรสองก็คือแมนอะไปที่ตรงในสิงห์ปาร์คใช่ไหมแล้วในสิงห์ปาร์คเขาก็จะมีตรงโซนที่เป็นสวนดอกไม้ ทุกคนก็ไปถ่ายกับสวนดอกไม้กันเยอะมากเลย แต่ว่าแมนอะไม่ไป เราอะไปตรงข้ามแล้วมันจะมี รถแทรกเตอร์อยู่แล้วเราก็ถ่ายแบบจริงจังมาก ทุกคนก็งงว่า เฮ้ยทำสวนดอกไม้เขาตั้งใจทำมาทำไมไม่มาถ่ายรูปแต่ว่าเราไปถ่ายกับรถแทรกเตอร์สวนดอกไม้ไม่ใช่ทางอะ่ะ ส่วนชุดนี้นะครับก็เป็นชุดโกโกวานั่นแหละ เสื้อด้านในแมนซื้อเป็นมือสองมาแหละ เสื้อสีเหลือง สีเหลืองมันจะเป็นเหลืองที่แมนว่ามันกำลังดีนะครับ มันก็จะทำให้หน้าสว่างด้วย แล้วก็ใส่คู่กับเสื้อสี ส้มตัวนี้เป็นของฟิลล่าที่แมนซื้อมือสองเหมือนกัน คือแบบเป็นนักบ้านมือสอง อันนี้น่าจะซื้อมาจากในเซียนะ เซียรังสิตมันจะมีแบบว่าพวกมือสองที่เป็นวอร์มออกกำลังกายเนี้ยมาขาย ซึ่งจริงอันเนี้ยมันเป็นเสื้อแนวออกกำลังกาย แต่ว่าพอมาใส่อย่างนี้แมนว่าได้อยู่นะครับ ภาพรวมของลุคก็จะประมาณนี้ครับ อันเนี้ยแมนว่าถ้าคนเคยดู Vlog เที่ยวเชียงรายของแมน ได้ถ่ายไหมนะ ก็นั่นแหละก็น่าจะเห็นว่าแมนเคยใส่ชุดนี้มาแล้ว แต่ว่า เอามา create ให้เพื่อนๆดูอีกเผื่อใครยังไม่เคยดูนะครับ อันนี้แมนก็จะใส่ตรงนี้ปิดคอไปเลย เนี่ยคือพอเปิดปุ๊บแมนว่ามันเหมือนเกาหลียุคแบบ ยุคเก่าๆหน่อย อาจจะเป็นยุค 2NE1 Big Bang อะไรประมาณนั้นเลย ลุคสุดท้ายนะครับ ลุคนี้จะเป็นกางเกงขาสั้นนะครับ ลุคเดียวที่มาในวันนี้แมนเลือกโทนที่มันมีความเป็นสีเขียว สีน้ำเงิน แล้วก็สีดำแบบนี้มันให้โทนความรู้สึกไปทางอินเตอร์ครับ ไปทางฝั่งฝรั่งซะมากกว่าจะไม่ค่อยเกาหลีเท่าไหร่ ตัวนี้ข้างในแมนใส่เป็นเสื้อยืดสีเขียวครับ อันนี้เป็นของ H&M ซึ่งซื้อมานานมากแล้วจำไม่ได้แล้ว แต่ราคาไม่แพงอ่ะ น่าจะแบบ200-300แล้วก็ตัวเสื้อข้างนอกอันนี้ให้ซื้อมือสองมาเหมือนกันนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นไงแต่ว่าอยากให้ดูเนื้อผ้าว่าเนื้อผ้าเขาอะมันจะเป็นกำมะหยี่แล้วค่อนข้างที่จะร้อนมากๆเลยนะครับ มันอาจจะช่วยในเรื่องของความหนาวถ้าเกิดอยู่ที่ต่างประเทศจริงๆ แต่ว่าเมืองไทยอะมันร้อน แต่ถ้าเราขึ้นดอยขึ้นอะไรเงี้ยเราใส่อันนี้ไปมันว่ายังได้อยู่นะ เพราะว่าบนดอยเขาก็หนาวอยู่ แล้วก็กางเกงเป็นมือสองของแบงแบงยีนนะครับ ตัวนี้ก็ แมนชอบนะ ใส่แล้วมันสบายดี แต่ต้องบอกก่อนว่าแต่ก่อนอะแมนใส่แล้วคือ แมนผอมกว่านี้มาก แต่ก่อนคือใส่แล้วหลวมครับ ต้องพับขอบกางเกงอะขึ้น แต่ว่าตอนเนี้ย แน่นนะครับ คือพุงปีนออกมาเลย ส่วนรองเท้าแมนก็จะใส่เป็นคู่ Converse แล้วกัน จริงๆ ทุกลุคแมนใส่เป็น Converse หมดแหละ ก็จะได้ลุคประมาณนี้ครับ จริงๆแมนค่อนข้างชอบลุคนี้มากที่สุดใน4ลุคของวันนี้เลยนะ แมนรู้สึกว่า มันสบายสบาย อาจจะเพราะว่ามันเป็นกางเกงขาสั้นด้วย